มาครับในวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนนะครับเกี่ยวกับบอร์ดเกมที่นักเรียนชอบเล่นนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับความน่าจะเป็น ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องนักเรียน4/1นะครับขอสัมภาษณ์ที่คู่แรกเลยคือเด็กชายอิทธิพล เกมนี้มีความเกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
การคาดคะเนว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นจะวางตรงไหนครับว่าระหว่างจะกินหรือว่าจะดักครับ
โอเคเกี่ยวกับการคาดคะเนด้วยเนาะการวางตัวหมากมาดูคู่ต่อไปดีกว่าคือคู่ของชิกำลังเล่นเกมอะไรอยู่เอ่ย
อูโน่ครับ
เกมอูโน่เกมนี้คิดว่ามีความน่าจะเป็นเกี่ยวข้องตรงไหนบ้าง
เออ น่าจะแบบว่าเราต้องมานั่งสุ่มว่า ไพ่ต่อไปมันคือไพ่อะไรครับ
มีการสุ่มไพ่ใช่ไหมการสุ่มไพ่ก็เป็นความน่าจะเป็นอย่างหนึ่ง มาดูคู่นี้ดีกว่าเฮ้ยมีกล่องด้วย
อันนี้ก็จะแบ่ง
เกมนี้คือเกมอะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือแบบสลับหน้ากันทำนะคะ โดยมันก็จะมี64แผ่นนะคะ โดยแบ่งเป็นสีละ10 16ค่ะ มีสี่หน้า แต่ละสีจะมีสี่หน้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำอย่างเช่น อันนี้นะคะทำได้หน้านี้นะคะ
ต่อหน้าแบบใบนี้นะคะ ที่เราหยิบออกมาแล้วก็ แบบประมาณนี้ค่ะ
คู่นี้ คู่นี้เกมก็คล้ายๆกันเลยเนาะ
เกมคล้ายกันเลยค่ะ ของเราก็จะเป็นแบบของคู่เมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเราจะทำการสุ่มใบค่ะ โดยแต่ละใบนะคะ แต่ละสีจะมี 18 ใบนะคะ โดยถ้าเราสมมติว่าเราสุ่มใบสีเหลืองมาเป็นหน้านี้ เราก็จะมาต่อหน้านะคะ ให้เหมือนกับใบที่เราจับขึ้นมา หน้าไหนอะ หน้าไหนวะ นี่ไงหน้านี้ หน้านี้นะคะ แล้วก็ หน้านี้เป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ น่ารัก
มาดูคู่นี้ดีกว่าเฮ้ยเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรซะด้วย ช่วยอธิบายหน่อยว่าเกมนี้มีวิธีการเล่นยังไงแล้วก็เกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะมีวิธีการเล่นเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนี้ค่ะ แล้วความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็คือเราจะสุ่มมาสองแผ่นนะคะ เราจะวางลงแล้วเราก็จะหาว่าภาพไหนมันเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ความน่าจะเป็นคือเราสุ่มมาสองแผ่นเราก็จะเห็นภาพที่เจอค่ะ จะมีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ จะเหมือนกันค่ะ ถ้าเราสุ่มต่อก็จะมีภาพอีกอย่างอื่นเรื่อยๆค่ะ ที่จะให้เราดูอย่างเช่นภาพนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
เป็นคู่ถัดไปเลยเนาะเกมคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
ตัวละครเปลี่ยนอยากรู้ว่าวิธีการเล่นกับความน่าจะเป็นเนี่ยเหมือนกันไหม
ก็ หลักการก็คล้ายๆเกมเมื่อกี้นะคะ ซึ่ง <laughs> ก็จะ หยิบมาคนละแผ่นค่ะ จะเป็นสุ่ม <laughs> ก็จะมีเขาจะสุ่มมาคนละแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีรูปเหมือนกัน หนึ่งรูปค่ะ แล้วก็จะหาว่ารูปไหนเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้กับรูปนี้ค่ะ ถ้าใครได้นะคะทำนี้กัน
โอเคเนาะสองกลุ่มนี้ใช่ไหมเกมคล้ายๆกัน ก็จะเห็นว่ามีวิธีเล่นเหมือนกันเลยเนาะต่างกันแค่ตัวละคร มาดูคู่ต่อไปดีกว่า คู่นี้เฮ้ยเกมนี้ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่อ่ะลองช่วยอธิบายหน่อยว่าเกมนี้มีวิธีเล่นยังไง แล้วก็เกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
วิธีการเล่นนะคะ ก็จะเลือกตามด่านค่ะ จัดในรูปแบบตามด่าน แล้วก็จะเลือกจุดสีแดงนะคะ จากจุดนี้นะคะ มาถึงจุดตรงกลางสุดค่ะ เกี่ยวกับความน่าจะเป็นก็คือการจัดเรียงใหม่โดยการได้ผลลัพธ์ค่ะ
โอเคเนาะเกี่ยวกับการจัดเรียงใช่ไหมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ มาดูโต๊ะนี้ดีกว่าโต๊ะสุดท้ายของเรา เกมนี้คุ้นๆอีกแล้ว แต่เป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมลองอธิบายซิว่าเกมเนี้ยเกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
เกี่ยวกับความน่าจะเป็นที่ โอกาสที่เราจะเปิดไพ่มาสองใบแล้วมีสัญลักษณ์เหมือนกันค่ะ อะไรต่อ
โอเคเนาะการสุ่มหยิบไพ่ใช่ไหม มา ลองดูเกมไหนต่อดี เกมนี้ดีกว่าเฮ้ยเกมนี้เหมือนจะเป็นเกมฝึก IQ ใช่ไหมอยากรู้ว่านอกจากฝึก IQ แล้วเกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
เกี่ยวกับหลักการเดารูปร่างรูปทรงให้มันลงพอดีล็อกค่ะ ก็ถือว่ายากพอตัวในเกมนี้เพราะเล่นแต่ละทีก็เกือบไม่ผ่าน
โอเคเนาะน่าจะเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการของคาดคะเนเนาะรูปร่างรูปทรงที่เราจะต้องเอามาวาง อ่ะเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเชิงปริภูมิด้วย เป็นเซนส์อย่างหนึ่งทางคณิตศาสตร์ มาดูคู่นี้ดีกว่าเป็นเกมกระดาน เกมนี้พบได้ตามงานวัดเนาะ ลองอธิบายซิว่าเกมนี้เกี่ยวกับความน่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้เถื่อนมากเลย คือโอเคในการเล่นบิงโกนะครับความน่าจะเป็นก็คืออย่างแรกเนี่ยบิงโกนะครับอย่างแรกเลย เราจะต้องสุ่มหยิบจำนวนตัวเลขมาหนึ่งจำนวน ซึ่งเลขทั้งหมดมีตั้งแต่1ถึง75นั่นก็คือเราจะสุ่มหยิบมาหนึ่งตัวเลข และโอกาสที่จะเกิดขึ้น ก็จะมีทั้งหมด 6 รูปแบบที่จะทำให้เกมนี้จบนะครับ ก็คือรูปแบบตามนี้เลยครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับค่อนข้างท้อดังนั้นอย่ามาเล่นเลยครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเล่นเกมบอร์ดเกมคณิตศาสตร์นะครับ ในห้องเรียนของเราชั้นม.4/1 ครับแล้วก็มุมนี้นะครับจะเป็นมุมบอร์ดเกมที่มี standby ให้นักเรียนเล่นนะครับ เวลามีคาบพักเที่ยงก็ถ้าขออนุญาตคุณครูครูก็จะให้เล่นนะครับ บรรยากาศประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ